และนี่คือ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟนะคะ
ออฟชุมพล กานตพันธ์ ดิว จิรวัฒน์ โตธินภัทร เอมี่ธาตุสอนครับ และกำกับการแสดงโดยพี่นุชี่อนุชานั่นเองสวัสดีทุกท่านนะคร
สวัสดีครับอ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
อย่างแรกเลยเราจะยังไงกันดีต่อไปมันก็จะเป็นออฟดิวกันเหรอ ยังไงอ่ะ
ถามดิวดีกว่าว่าทำไมถึงถึงอยากเล่นเรื่องนี้
แป๊บนึง คิดไม่ทันเดี๋ยว เพิ่งเคยเห็นโปสเตอร์อ๋อครับก็
อ่ะ
ก็ รู้สึกโอ้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ก็รู้สึกแบบความจริงก็ดีใจอยากเล่นกับพี่ออฟพี่กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออมันเป็นบทที่เป็นพระรองด้วยแล้วก็รู้สึกคิดถึงบทพระรองเหมือนกันครับ
โอ้
อ่าแล้วก็แบบ อืมคือในในเรื่องมันมีความแบบ เราเราทำธุรกิจกับพี่ออฟอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือความจริงก็นอกจากคิดถึงบทพระรองก็คิดถึงแบบเคมีของแบบพระเอกพระรองที่จะมีการทะเลาะกันเอ่อผิดใจกันแล้วก็แย่งนางเอกคนเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนแรก
เออเอาล่ะเอาล่ะน่าดูมากน่าดูมาก
เออ ไม่คือคู่ออฟกันอ่ะเขาอยู่ด้วยกันมาไม่รู้เท่าไหร่เลยจริงๆเขาก็มีแบบระหว่างทางในแต่ละเรื่องก็จะมีคนที่ก็แบบว่าเหมือนเข้ามาแทรกอะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ไม่เคยหนักหน่วงเท่าเรื่องนี้เลยจ้ะ
เออ
ใช่
ศัศัตรูคนนี้เป็นยังไงฮะคุณอ๊อฟ
อันนี้มันคือมันความรักสามเศร้าเลยอ่ะ
เขาร้ายกาจมากนะครับ เพราะว่าเขาออกไปให้สัมภาษณ์ว่า
เออ
ถ้าอยากเล่นกับใครเล่นอยากเล่นกับกันมากที่สุด
อย่างนี้เลยเหรอ
เขาพูดแบบนี้แล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะ
เออ
ก็ต้องมาเล่นไง
เราจะปล่อยไปง่ายๆได้อย่างไร
ก็ต้องมาเล่นแล้วเดี๋ยวไปดูกันในเรื่อง
เออไปคุมเออไปคุม
เออ นะครับอ่ะทีนี้คุยกับออฟกันบ้างดีกว่านะครับเรื่อง
อืม
ครับ
นี้แน่นอนว่ากลับมาร่วมงานกับพี่นุชีพจาก Not Me นะครับมาเป็นเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้าง
ครับ
จริงๆกับกับคุณจิตติเรศด้วยใช่ไหม
เออใช่ครับ
ด้วย
ก็รู้สึกว่าได้ร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคนก็รู้สึกเหมือนกลับมาบ้านอุ่นใจ เพราะเราก็เชื่อใจทั้งพี่นุชี่ทั้งพี่จิตติเรนด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็เคยทำงานร่วมกันมาแล้วอะไรเงี้ยครับใช่
ครับผมพี่ออฟครับ
ครับ
เรื่องนี้คุณค่อนข้างจะเซ็กซี่ต้องมีการฟิตหุ่นอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
คือพี่นุชี่โทรมาหาผมเมื่อตอนที่รู้โปรเจกต์แรกๆครับว่าทำให้หน่อยได้ไหม แล้วเขาก็บอกว่า
คือทำเนี่ยคือหมายถึงว่าเล่นเล่นให้หน่อยฟิตให้หน่อย
ฟิตเนส ใช่เขาบอกว่า
เซ็กซี่ให้หน่อยเป็นความแบบว่าเออ
ถ้าทำไม่ได้ก็ออกจากค่ายไปเลยเพราะว่ามึงไม่มีอะไรให้โชว์แล้วนะ
เดี๋ยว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  เออ
มึงเล่นคู่กันมาเป็นแบบหลายๆปีแล้วนะ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวเองมันก็มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เป็นแรงเป็นแรง push up ที่ดีของตัวเราเองด้วย แล้วเราจะได้มีการพัฒนาตัวเอง อย่างน้อยถ้าถ้าซีรีส์ไม่ได้ตัวเราได้โอเคละ
อ่าแต่อย่างน้อย
อ่า
ก็ต้องถือว่าทุ่มเทมากนะ
ได้เห็นการพัฒนา
แต่ขอให้ได้ได้ไหม
ถือว่า ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ถือว่าทุ่มเทมากเพราะทุกคนรู้ดีกันอยู่ว่าเออ ข้อเข่าข้อกระดูกของคุณออฟทุกคนนั้นค่อนข้างเสื่อมไปเยอะแล้ว
แต่เขาจะเต็มที่เพื่อเรื่องนี้
แต่เขาจะเต็มที่เรื่องนี้
รอติดตามเลยนะครับเราเห็นได้จากตัว
ครับ
pilot เลย พอโอ้โหเขาลุกขึ้นมาจากอ่างน้ำกันนี่แววตา
ไม่อันนั้นพี่นุชชี่เขาบอกว่าเราต้องดูอะไรบ้างมองอะไรบ้าง
อ่าเป็นการแสดงนะครับ
ใช่
ฝากติดตามสำหรับเรื่องนี้หน่อยครับของออฟกันครับ
ครับ ปาปี
น่าแล้วลองฝากหน่อยฝากมาทุกปีแล้วเราอยากให้กันฝากดู
อ่าก็ฝากเรื่อง Burnout ด้วยนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นการกลับมาทั้งพี่นุชชี่นะครับทั้งพี่จิตติเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นครับก็อยากให้ทุกคนดูเหมือนกันวันที่เรารู้ว่าเราจะได้เล่นกลับมาเล่นกับพี่นุชชี่เราก็ตื่นเต้นมากๆครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
นะอีกหนึ่งงานคุณภาพแน่นอนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ฝากติดตามให้ด้วยละกันนะครับ
Burnout Syndrome นะคะภาวะรักของคนหมดไฟค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ